สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของอาจารย์อี๊ดนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้เข้านะครับ เลข 24 นะครับ งวดนี้มาอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์อี๊ด ลองไปติดตามกันว่าอาจารย์อี๊ดเพิ่นให้มาชุดใหม่เป็นเลขตัวใด ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีนะครับ มื้อนี้พามาตามแนวทางของอาจารย์อี๊ดนะครับ อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้เลขอาจารย์อี๊ดจับคู่แม่นมากนะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ งวดล่าสุดนี่เข้า 24 นะครับ ตามต่อสำหรับแนวทางเลขวิ่งรูดนะครับ แล้วก็เลขจับคู่เก้าชุดเต็มของอาจารย์อี๊ดนะครับ กำลังมาแม่นๆนะครับ ช่วงนี้เอฟซีมักหลายนะครับ อยากได้แนวทางเพิ่นนะครับ ลองติดตามกัน รู้สึกว่างวดนี้นะครับ อาจารย์อี๊ดเพิ่นบ่สะดวกนะ พอดีหลานมาอยู่บ้านนะครับ บ่สะดวกในการให้สัมภาษณ์นะครับ ก็เลยส่งตัวเลขให้หมอรวยมานะครับ ก็ลองติดตามกันว่าอาจารย์อี๊ดเพิ่นให้ตัวใดมานะครับ สำหรับเลขแนวทางนะครับ ล่าสุดนี้ของเพิ่นนะครับ ก็มานำเสนอแทนอาจารย์อี๊ดเด้อนะครับ มื้อนี้ก็ลองฟังเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใดมา ไปรับฟังนะครับ สำหรับแนวทางของเพิ่นให้มาด่วนๆเนาะพี่น้องนะครับ ฟังหมอรวยเว้าไปจักหน้อยก่อนนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ พอดีอาจารย์อี๊ดเพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์ ก็บ่จักแนวสิเว้านำนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องหมอรวยนี่เด้อนะครับ หาแนวทางดีมาฝากมาต้อนนะครับ อาจารย์อี๊ดลาวยากหลานมื้อนี้นะครับ เลยบ่ได้เว้าคลิปไปเนาะ ก็เลยต้องหมอรวยเว้าแทนนะครับ ก็สิเว้าไปนำเนาะ เดี๋ยวแม่เขียวน้อยมื้อเช้าก็ไปตามมาเด้อนะครับ ตามมาแล้วสำหรับแม่เขียวน้อย แม่เก๋นะครับ แม่เก๋วาดสัมภาษณ์แล้ว มื้อนี้ทันได้ตามมาอยู่ แล้วก็สิมีแม่ไพนะครับ แล้วก็หลายท่านหลายอาจารย์เนาะ ทั้งน้องบีมเนาะครับ ก็ตามให้อยู่เด้อนะครับ ฝากเอาไปเบิ่งในคลิปเด้อนะครับ มีลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ มีทั้งไทยทั้งลาวเด้อนะครับ มื้อนี้พี่น้องผู้ใดมักเลขไทยก็เลขไทยดีๆเด็ดๆก็มีหลายกัน เลขลาวแม่นๆก็มีคือกันเด้อนะครับ ฝากเบิ่งนะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งรับชมคลิปนะครับ เข้าไปทางช่องเด้อนะครับ พิมพ์หมอรวยช่วยได้พารวยนะครับ เห็นรูปหมอรวยกดเข้าไปนะครับ ก็สิสามารถเห็นทุกคลิปเนาะ จะบ่ได้เสียโอกาสของพี่น้องเอฟซีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หมอรวยแน่นะครับ อาจารย์หลายท่านหลายคนขอมาดอกสำหรับอาจารย์อี๊ดนะครับ งวดนี้นะครับก็ให้มาแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวหมอรวยอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะ สำหรับแนวทางเพิ่นนะครับ เพิ่นให้มาเลขวิ่งนะครับ มี 5 นะครับ 5 กับ 6 เท่านั้นนะครับ เป็นเลขบนล่างนะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ด บนล่าง 5 กับ 6 นะครับ จับคู่ให้ก็มี 54 55 นะครับ 56 64 65 66 นะครับ แล้วก็ 74 75 76 นะครับ เอาตามนี้ครับ เลขเก้าคู่คือเก่าเนาะ สำหรับอาจารย์อี๊ด ลองติดตามนะครับ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่น เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้รับชมเด้อนะครับ สำหรับเพิ่น แนวทางเพิ่นให้มาด่วนๆคือเก่านะครับ เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนำนะครับ เพื่อผู้จดบ่ทันเนาะ ผู้ใดจดทันก็ดีไปนะครับ ผู้ใดจดบ่ทันก็แคปเอาหน้าจอในช่องมาเลยล่ะนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เว้าจักหน่อย ว่าได้สัมภาษณ์เพิ่นก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าไปจั่งใดได้เวลาเนาะ เวลาก็หลายนะครับ ก็ขึ้นเดี๋ยวว่านี่ล่ะนะครับ เบิ่งไปนะครับ เบิ่งให้มาแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้เบิ่ง ให้รับชมกัน ให้รับแนวทางเพิ่น ถือว่าหลายตัวเนาะ เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ สำหรับเลขจับคู่เพิ่น ช่วงนี้วิ่งรูดก็มีเข้าไปรูดเนาะช่วงนี้ แต่ว่าเลขจับคู่เนี่ยแม่นนะครับช่วงนี้เนาะ สำหรับอาจารย์อี๊ด อาจารย์อี๊ดเลขวิ่งรูดแม่นๆ นะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรง เอาไปชมตัวเลขครับผม ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ดนะครับ วิ่ง 5 กับ 6 บนล่างเด้อนะครับ จับให้ 54 55 56 64 65 66 74 75 76 นะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์อี๊ดสายด่วน เอาไว้ปังปันพี่น้องเอฟซีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ห้ามพลาดเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องหมารวยทำแนวทางดีๆ มาฝากมาต้อนนะครับ มื้อนี้อาจารย์อี๊ดยากหลานเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าลงให้นะครับ หมารวยก็ได้เว้าเองเนาะ อาจจะบ่ม่วนหูปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อนะครับพี่น้องเอฟซีนะ ตัวเลขเพิ่นให้มาแล้วนะครับ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอา คัดสรรเอา สำหรับแนวทางอาจารย์อี๊ดนะครับ เลขจับคู่เพิ่นกำลังมาแรงนะครับช่วงนี้นะครับ เข้ามาแล้วสองสามงวดแล้วนะ สำหรับจับคู่เนาะ เลขวิ่งรูดนะครับ ก็มีเข้าวิ่งรูดนะครับ หลักร้อยเพิ่นเอาไว้ก่อนเด้อนะครับช่วงนี้ ท่านได้แม่น ท่านได้มั่นใจเนาะ ท่านได้กล้าปล่อยเนาะ ตอนละหลักร้อยนะครับ เอาเลขวิ่งรูดกับจับคู่นี่แหละ ช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับ สำหรับแนวทางเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ชมไปนำกันนะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ อาจารย์ ทยอยลงให้มีทั้งไทยทั้งลาวนะครับ ช่วงนี้ถ้าลาวกำลังมาหลายเด้อครับ เลขลาวนะ เลขลาวเฮาเข้าดีนะ แม่ไพ แม่เขียว แม่เกะ แล้วกระทั่งเลขคำนวณหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ ส่วนเลขรัฐบาลไทยก็คอยทยอยทยอยลงมาให้เรื่อยๆ นะครับ ผู้ใดช่วงนี้ติดตามทางช่องก็จะได้เห็นเลขไทยหลายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเอฟซีก็จะได้รับชมนะครับ ตามแนวทางที่ลงให้แล้วนะครับเนาะ มักก็ซื้อนะ บ่มักก็ผ่าน มักตัวใดก็เลือกเอา คัดสรรเอานะครับ จะได้มีโชคกันแลงนี้นะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ด เลขมันกำลังเข้าดี ให้โชคให้หมานกันนะครับ แนวทางของเพิ่นก็ลงให้เกือบซุมื้อเนาะ ซุมื้อแล้วไปสำหรับเลขลาวนะครับ ลาวของเพิ่น พี่น้องก็เบิ่งดีอยู่สำหรับเลขลาวอาจารย์อี๊ดนะครับ ฝากติดตามนะครับเนาะ มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับ สำหรับทางของอาจารย์อี๊ดเพิ่นนะครับ บรรยากาศหัวแลงเลยนะ หมอรวยไปนวดนะครับ นวดครูบาอาจารย์ก็เลยเห็นวิวสวยก็เลยถ่ายเอามาให้เบิ่งนำเนาะ สำหรับวิวนะครับ บรรยากาศตอนเย็นงามๆ เนาะ เอานะครับ ตัวเลขก็ลงไปแล้วนะ ชมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์อี๊ดนะครับ จะได้ชมตัวเลขอีกทีหนึ่ง เพื่อพี่น้องหลงๆ ลืมๆ เนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ จะได้บ่พลาดเด้อนะครับ สำหรับแนวของเพิ่น มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับ นี่อาจารย์อี๊ดเนาะ เอาตามนี้ได้ตัวเลขกันเนาะ ขอให้โชคดีมีชัย โชคๆ มันๆ ทุกคน สวัสดีครับ